มาแล้ว มาแล้ว ว้าว มาแล้ว มาแล้ว ฝนไล่ตูด ฝนไล่ตูด เข้าในเลย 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 ไปเลย ฝนตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีเนาะ มาแต่ตลาด โอ้ ลมก็มา บัดฝนก็มา อ้าว แพปิวหมดเลยดิ อุ้ย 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 เป็นตาย้านแท้ เอาเงินน่ะมาเลย ผ่านเจ้านั่น เออ อ๋อ อ๋อ โอ้ ตา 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 โอ้ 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 เออ
ดาดหน่อยนึงเนาะ
เอ้า นี่ดีว่าซะนี่ เจน นี่ดีว่าเรานี่ ว้าว
รถไฟว่าคือหลายคันแท้
โอ้ละ เยอะ เอ้ย ฝนตกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อยากมานะ มาแล้ว มา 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 เข้ามา เข้ามา เข้ามาลูก เข้ามา มาตะ ยังเป็นตาย้านแท้ โอ้ย โอ้ ย้านลูก โอ้ย อ้าว ปุ้งไปเลย ไปแล้ว ดี เสียดสีนะน้อง ว้า โอ้ย ไปดี ไปดี ตุจ้ากัน ตุจ้ากัน ตุจ้ากัน
ตุจ้าเลย
จ้า เห็นแล้วจ้า สวัสดี ว้าว เอื้อยคือนอนไม่ใช่เอื้อยนะ
นอนที่นี่ ดีจะมาทันเนาะ
นั่งอยู่ในห้องอยู่ เดินแปนนี่ กี่บ้านเลยลูก กี่บ้าน
อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ
ท่านได้สุกลูกหล่ะ ท่านได้สุก มันยังไม่สุก อย่าบ่
อยู่เลยเนาะ ให้อยู่ใกล้แบบตักเรื่องกว่า ต้องมีรอ
คักหยังหน่อยดิ
หักหัวเราะแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้ ใส่เกิบด้วยฮะโอ้ เอ้ย ฮะ อ้ำแซ่บป่ะ แซ่บป่ะป้ากินนี่ ปูให้ยังปูห้องปูก็กินไปให้ยายกินน้ำไป เอาให้ยายกินน้ำไป ให้หนุ่มนะให้หนุ่มดิ ไม่แทงป่าแล้วลูกเบิ่งหักหรือบ่ไม่นะ มึงป้าหักไม่ออกกันเบิ่ง จับจับจับขนมนี่จับจับหนุ่ม
ไปแบบนี้เอา อย่าเมินเกิดพอแล้วนะ
อ่ะป้าหักออกเลย
ทั้งประตูแล้วค่ะเดี๋ยว
ให้น้องนี่ลูก
ยังเมินเด้ไงเกิด
ดูแล้วลูกแล้วเกิดงานนะลูกเด้อ ลูกย่างลูกย่าง
ไปเลยลูกลงเด้อ
ตา ลมแต่ลมว่า น้ำมัน เออ คิดว่าสิแซ่บ
ครับอยู่ก็คือไม่จัดเลย มาเห็นมาดูกันเนาะ
จาง
นั่นนะ
ที่มึงวะ
ไปว่า
นะ น้ำมักคาโล ดีแต่มาฮอดเรือนก่อน โอ้ยเอ้ย โอ้ฟ้าเหลือบ นั่งลงลูกหล่ะนั่งลง ใช่แม่น่ะ ใช่แม่มีน่ะ
นี่มานำเอาบ่เมื่อได้
ให้แม่เมื่อน่ะ
ทำทางด่วนเนาะ เดี๋ยวมาหอดเนาะ
นี่ได้ฮอดนี่นะ หน้าตาตื้อเลย ฉันตื้อนี่นะ ซิ่งเลยแบบ
ยากเลย อยากก็คนกระไรว่าเปียกว่าไร
น่ามาเอาแก้วให้ชูยากินเลย
เมื่อบอกให้
ไปวิวก็นอนแหละป้าลุงเอ้ย จาก บ่เกิน 10,000 ดอก 8,000 บ่ อันละ 4,000 อ้าวหัวเอ้ย อ่อนเด้มาหน่อยเอ้ย
แม่มาอันชวนจนเมื่อยชวน
ใช่แม่มีนะ ใช่แม่นะ ใช่พ่อเลยค่ะ ฮะพ่อไปเบี้ย พ่อว่ามา ใช่แม่มีไปทางไหน ไหน
เจ๊นะ เอาอ่อนนี่นะ
ใช่ นะ ใช่เข่าลูก นี่มันมาเข่าแล้วนะหายไปไหน
เนี่ยผมซาบริษัทนั่น บริษัทน้ำมัน เขาคณะใส่
แต่น้องประตู
ยังไง มันจะว่าฝนตกฝนตก
เนี่ยนะขนมบ้านนะ มันก็โล ย่างไปตะเปะตะเปะไปแล้วพู เจเลย เจน เจนมันมาไงนุ่งไง
ตีนเจ้าใหญ่พ่อลูก
ดึงดึงอยู่
ตีนเจ้าใหญ่โพด ใช่บ่ได้ของน้อง
ใช้เกิบจะได้ประมาบ่
เอามา
เล่นอ่ะเอาแบบยาไป อยู่บ้านป่ากัด อ้ำใช่ปะ ใช่ปะ ดูจ้าลูกเจน จ้า จ้าเก่งดี จ้าอู้ <laughs> จ้าอู้ จ้าก่อนเกิดนะ อืม อืม ดูจ้า ดูจ้า เอาไปดู ใช่ป่ะ ไปดิเมื่อยไป เออ เลย โดยลูกฮะ ปีไผ
ไปไป
โดย รถขาดแล้ว จ้าก่อน จ้า จ้าแน่ แม่ไปป่าบ่ลูกบ่ อีด่าอยู่ไผลูก เอ๊ะ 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 งอก เอาละ อ้ำ กัด กัดตัวละ แซ่บบ่
ไปกินอันบัตรผ้า
หาเงินก่อน หาเงินก่อน เออ ตอนนั้นจะหาเงินก่อนนะ
สูงอะ
มันก็สิกันได้ดีบ่เนาะ
ได้แล้ว เพิ่นบอกเพิ่นติดตามสถานีน่ะ เห็นบ่แถวเชนูน่ะ เพิ่นติดเบิด
สถานี
สถานีสัญญาณ มันผ่าแต่ว่ามันบ่ผ่าเฮือนน่ะ ผ่าแต่ว่าทางนี้ลง
ทางนี้เท่านี้เมตร เท่านี้เมตรเดียว 50 เมตร 100 เมตรเดียว
นี่ ปลาแดกตัวออกกินแล้ว ปลาแดกตัวออกกินแล้วเหรอ เด้
มันแตกบ่
บ่แตก แตกบ่ดิ กินไหมล่ะ กินไหม ม่วนบ่มาเฮือนน้องนะ ม่วนบ่ ม่วนบ่ เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย นี่ดิ เดี๋ยวนี่เมือละ ใช้เอื้อเปียวเลย ใช้แม่ตู้นะ ใช้แม่ตู้เฒ่านะ บ่แม่น แม่ตู้เจ้า แม่ตู้มาโฮงหมอนะ เซาแล้วแม่ตู้นะ บ่แม่น แม่ย่าเจ้านะ แม่ตู้นะ ตู้เฒ่าเจ้าเซาแล้วบ่ลูก เออ เอาไป มาเงินไป กินหมากเกี้ยงไป กินหมากเกี้ยงนำป้าอ้วนไป
ได้โอเคบ่
ให้ย่าไป ย่ากินเลย เจน แซ่บบ่ ฮะ เค็มเด้เพิ่นว่า เค็มบ่ แซ่บบ่ แซ่บหลาย ไผซื้อมาน่ะ ไผซื้อมา ป้า ป้าซื้อมา นี่ผมมันปกตาเลยนี่ ไม่มีตัดอีกเด้อ เออ โอ้ย หมาน้อยตีบเอ้ย ยังตีบคักตามัน บ่หาตานะ ป้า ตาตีบ แหน่ น้องไปป้าเลย เบิ่งนะ เบิ่งน้องไป ห้องน้องไป ห้องน้องไป ไป อ้าว จ้ะ ในร่มนะ มาทางนี้แหละ โอ้ เฮ้ย ห้องปู่อ่ะ ห้องปู่อ่ะ แม่หลานห้องยานะ เอาเด้อ เอาเด้อ ห้องดู ห้องดู
เบิ่งเด้อ จับมันเด้อ ปล่อยไปเด้อ
ไปแล้ว ตู้ไปป้าแล้ว ประตูไปแล้วลูก โอ้ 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 เหยียบรถ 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 สิไปไสลูก สิไปไส โอ้ย งอกบ่ มันแข็งในลูก จิ้มบ่ได้
นอนกำลังว่าแม่ใบมา ฝนตกมา แม่ใบแล้วเนาะ
ไปไหม ไป ไป เอามือดิไป
โอ้ย ได้หนักโหลนะลูก หนักแล้วนะ
นะวันมีดปาดพายมันเนี่ย เอาตัวนั้นดู เด้ มันถุงแปลกดีนะ เอาหมากตัวเขียวแล้วมันสุก ตัวเคี้ยวนั่นเออ
แถมบ่อย วันของพ่อโลก
มันบ่พอโลแหละเห็นว่าแถม เน่า ป้ามันนี่เฮ้ยลูกเฮ้ย มัมมัม แนนพื้นโต๊ะมันยังเฮียนะ <laughs> สมบัติไปเฮียนะเอาเมื่อเริ่มมาแดงเด้อ <laughs> สมบัติมาหาเอง หวีผมลูกหวีผม ให้น้องเด่นลูกให้น้องเอออ้าวที่เพิ่นกะขอเพิ่น ให้ยาไปให้ยากินน้ำไป
อะไรจะให้กินเมื่อไหร่ฝนมา
ให้ยาไปลูก พ่นน้ำน้ำน้องมาเลยลูกอยู่ดิ น้ำในน้องนี่น้ำในน้องนี่นี่น้ำ
มาให้กินนี่มัน
ให้เจนี่ เออเธอกับป้อนมันตี
ใช่เอาให้
<laughs>
แบบนี้มันสีเขียวแล้วกัน
ฮะ
แล้วปั่นแบบนี้มันสีเขียวอ่ะ
อันนั้นได้จ้ะมันเป็นแบบไหนมันก็ข้างในมันก็เขียวอยู่แล้วดิ
อันนี้เขาใส่นุ่มใส่หยังนะ
ข่าวไปเลยอยู่นั่นน่ะ
ว่าแล้วเขาไม่ได้กับปั่นที่ตัวชิ้นเดียวน้อยๆแล้วก็ เอาไปว่า
หม้อที่เราตอนนั้นหม้อเงินที่ข่อยซื้อกับเจ้าเนาะ แซ่บได้เนาะ
ปั่นมักกะโลบ่ขาวน่ะ
อ่า
เคยว่าปั่นนมปั่นหยังนี่แหละ
เอาแล้วตอนแรกข่อยคิดว่าเป็นของละไพ่แล้วที่ละไพ่บอกเอาดิ
มันอยากขึ้นต้อง
อืม นุ่มกับหวานนึงไพ่จางจะได้อยู่ แซ่บบ่ แซ่บบ่หมูอ้วน หมูอ้วนหน่อย อ้ำอ้ำ เอ้ย อุ้ย อยากเลย อุ้ยอยู่นี่สิเมื่อไรบ่นี่ บ่
พ่อมันจังฉลาดนะ
จะสิเมื่อไรบ่นี่ เราจะกินเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ของป้าซื้อมาน่ะ หืม บอกให้แม่มี่ซื้อมาหลายๆเลยมันเด้อ เด้อ พี่รู้มานั่งพี่มานั่งน้ำมันเงินพี่มา เอาชูมาเช็ดปากไป เอาชูมาเช็ดปากไปลูกไป กินเลยแล้วกะ
แซ่บบ่
แซ่บเบิ่งอันนี้นะถ้าแนวนั้นบ่กินมันคายได้หึงแล้วอ้าซอย ซอยคำพอดีซื้อให้วันเกิดบ่นี่ <laughs> ป้าป้าป้าเอาละ โย่ เงินก็คือแล้วบอกพอลี่อ๋อ วันเกิด พอลี่ซื้อสอยคำให้
เสียงดังคือดื้ออยู่ดิ
<laughs> ถึงใช้พอลี่ชื่อบ่บังอันนี้
จะว่าชื่อน้ำตลาดนัดไปยาก
<laughs> โอ้โย
บอก ถือเขาหลอกไปยาก แต่พ่อจะไปกินข้าวอยู่นะ
ไป เอาสู้ไปแล้วไปสู้เปียกไปสู้เปียกมันยาวไปลูกไปลูกใกล้ใกล้ไปตู้ไปนี่นี่โยโย่ อยู่นี่
ได้แล้ว ไปบ้าง
เอาป้าเช็ดให้มาเงียนข้อขึ้นลูกเงียนข้อ
เอานะมันบุกกินได้ดิ
เงียนขึ้นลูกเงียนขึ้น
ระวังรถนี่ ระวังรถ
เช็ดปาก จะบอกเขาจะบอกย่าว่าเช็ดปากนะปากปากปาก นี่ คนเศร้าจัดการตัว
ได้ไป
อ๋อลำจิ้มมันลืมซื้อ
ต่อกันในหนึ่งแม่มันจะเป็น เฮ้ย ได้แล้ว เจ้าเจ้า เจ้า ให้เราให้ไม่ซักกินเนาะมือจับ
อืม
ผิดวิธีใช่ไหม เราก็ซักไม่ดีแต่ว่า เอาลูก
เอาน้ำไหม้พ่อเจนน่ะ
ไปกินแก่งกันนี่
มันกินหมานี่น่ะ
เออ
ถ้ากินเด้อแล้วจะน้อยพอเตียงเอามาแต่บ้านไอ้เมฆนี่ มาแต่บ้านไอ้เมฆแบบมันอยากซ้ำเนาะมันเป็นอะไร
แม่นมันยังดิบอยู่ออกมา
มันแบบมันมากินนะมันแบบมันเน่าก่อนเด้อพี่น้อง เฮาแก้มานี่หมากข้างนอกมันเขียวอยู่แต่ว่าเฮาแก้ของในน่ะมันสุกแต่แบบว่ามันนำแบบลำซ้ำเน่านะเปื่อย
ไอ้ประตูกินแล้วลูกประตูเด้อแม่ประตูน่ะ
ให้ประตูไปแล้วปะ
ไอ้ประตู
ให้ประตูแล้วเด้อ
เลยว่ะ เดี๋ยวเด้อไม่ดิ มองยามนี่ดิ เอาไหม
ให้ขนมได้ให้ขนมได้ตู้ด้วยฮะ
เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้น้องแม่
<laughs> หัวเพิ่นกะ
ก็จะคนบอกจะคน
นี่ให้นะฮะ เปื้อนปากมันมา เปื้อนปาก มันบอกว่าเปื้อนปาก มันเช็ดได้กะดี มันเช็ดปากแล้วไปบอกตู้ มาเช็ดไหมมานี่ เบิ่งเช็ดคอกัน
เปื้อนปากบ่ กินดิ
แม่เพิ่งบ่ดิ <laughs> ของไผน่ะ โทรศัพท์ไผน่ะ เบิ่งเด้อเพิ่นกะ นี่นะยืน ให้ย่าไป ให้ย่าดู นั่นนั่งเฉยเพิ่นกะ เว้ย หมาน้อยเอ้ย เออ เก่ง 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 เออ แล้วตอนนั้นซื้อ เออ ซื้อก็มาเงินคือว่าเขียว ตกใจคิดว่าหมากแอปเปิ้ลเนาะ
เก่าแล้วเนาะ
บ่ ซื้อข้างตลาดแลงเด้
เน่า เขาก็เลยลอกเอาแต่น้อยหนึ่ง เน่าหมดเลย
บืนเนาะ บืนกินนะ เบิ่งหมาบ่ไงเนาะลิ ฝนตก คุ้มกันมานี่ จุ่มเจี้ยกันมานี่ แต่ก็อยู่แจไผแจมัน <laughs> ถ้าฝนบ่ตก
เออเนี่ย
ฮะ
เออเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหยังบ่ เขาเอิ้นว่าแป้งทอด <laughs> จากแล้วข่อยก็บ่ฮู้ หนอนทอดบ่ แต่เขาขายหลายอยู่ แต่บ่จัก เฮ้อ โอ้ ยังนะ <laughs> ม่วนแท้นี่
อยู่เนาะ เนาะ จังพ่อจังเสียงน่ะ มีสองคนบัดนี้
บอกป้า ป้าฮ้องสิกัน นี่กะ
100 โล 100 บาท
ฮะ
100 บาท
ตัวละบาท
ตัวละบาท แพงอยู่ได้ ถ้าเป็นไรเงินเฮาน่ะ
70 พันเลย บ่นั่นกะ
แพง
เห็นน้องนะ เห็นน้องลูก
เราซื้อ 100 โต อยู่ตลาดนะเอ้ย คำบอกว่าเนี่ย 100 โต 50 พัน
นั่นนก นก ลายได้มันกี่ดอน
ซื้อสองโต 2,000 เนาะ อันซื้อเมียบักงามนะ อัน 100 โต 60 พัน นำเมียบักอันกินน่ะ
อย่าตื่นเลย
เอาแบบตู้เอา
แม่ แม่เปล่า
เห็นนกเลย
โอ้ย ชัดเจนนี่
คือพุ่งอีกเลย
โอ้ยเด้ เมื่อไม่ชื่อชื่อเนาะ ช่วงอยู่รถอันนี้ เฮ้ย มึงแน่ ให้บ่ จัดมาไทยถูก ไทยถูกคักถูกแน่เลย
ซื้อเลขก็บ่ถือว่าเช่นติ
เออ ซื้อเลขก็ไปถูก ไทยว่าเจนนี่ดื้อ ดื้อคักแท้ เราไทยก็แต่มันออกมา ดื้อเด้อนางอันนี้เราก็ เออ คักอะไรนี่ แม่อยู่เรื่องอะไร แม่นะ เออ นางนี่ขี้ดื้อละว่ะ โอ้ย เบิ่งตอนนั้นมันสิเอาหยังเด้ ขี้ดื้อแห้งไม่เคยได้
เดี๋ยวได้มาเหี่ยวเห็นไหม
โอ้ย พ่อโลขี้ดื้อกว่านี่ล่ะ ขี้ดื้อกว่าผู้ใหญ่เด้อละว่ะ
มันสิใหญ่มา มันสิเจ็บโตเลยเบิ่งนี่
เจ็บก็มันบ่ได้ให้เนาะ
บ่ ใหญ่มาสิเจ็บ เจ็บโตเลยอยู่แถวแม่นหยัง แม่มันสิตี <laughs> แม่นหยังมันมึนเด้ ตีนี่
โมเมนต์ว่ามันดื้อ
เออ แม่มันดื้อมันไปเองนะ มันเจ็บได้ มันสิเจ็บแม่มันตี
จับไว้ก็มึงจับ
เออ
ตีเจ้าตีได้อยู่ประมาณอายุมันว่า 7-8 ปีนี่
เออ
10 ปลายขึ้นไปเขาไม่ยาก
อ๋อ มันหนีออกจากบ้าน
ขนาดบิวเนี่ยปวดประสาท
ขนาดฉันนี่ปวดแล้ว ถ้าฉันนี่หนีออกจากบ้าน
ตีเขาก็ตีออกจากบ้านเลย
โอ้ย มันแม่นแม่ตีอยู่
ได้เบิ่งมันเบิ่งมันถือว่า
นั่นเด้
ได้นี่จะน้องในลูกนะกับเจนนี่ไง
โอ้ย
เอาก่อนนะตู้แหละ
ตีหน้า
กล้องกล้อง
ตีเลยเด้อ
ปั้นจัดเด้อ
ครับ ตีเลย ตีเลยไหม
ใช่บิวเลย เจน ใช่บิวเลยลูก ใช่บิวเลย ใช่บิวน่ะ ในปากมันน่ะ เห็นคืออีกบ่ ไม่ แม่มาบีอะมา เออ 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 เด็กอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตีมา
โอ้ย
บางอย่างเลย
นะ
อันนี้ดีไม่นั่นกัน ดีนั่นกัน แนวงานอีกแล้ว
โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะคลิปนี้จบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วมาแต่ตลาดไปธุระเนาะ ถ่ายรูป
เอาต้องออกไหม
จับกินน้ำท
ไปแล้วค่ะ ประกอบด้วยให้เป็นบ่